เคยหงุดหงิดไหมครับ เวลา INTERNET มันสะดุด ตอนกำลังดูหนังฉากสำคัญสำคัญ หรือตอนที่กำลังจะชนะเกมอยู่แล้วเชียว รู้ไหมครับว่าบางที ต้นตอของปัญหาอาจจะมาจากสายเส้นเล็ก ๆ ที่เราไม่ค่อยได้สนใจมัน นั่นก็คือสาย LAN นี่เองครับ คือต้องยอมรับนะครับว่า Wi-Fi เนี่ยมันสะดวกมาก ๆ เลย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเสถียรก็นะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย การเชื่อมต่อที่มันติดๆดับๆเนี่ยมันทำให้เราหัวเสียได้ง่าย ๆ เลยครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่แบบสำคัญสุด ถ้าอยากได้ความเร็วเน็ตแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย จ่ายไปเท่าไหร่ก็ควรได้เท่านั้น การใช้สาย LAN นี่แหละครับ คือคำตอบที่ดีที่สุด แต่ปัญหาคือ พอจะไปซื้อที่ไร โอ้โห มีสารพัดประเภทเต็มไปหมดจนเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมล่ะครับ ๆ งั้นเรามาไขรหัสลับบนสาย LAN กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าตัวอักษรกับตัวเลขพวกนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้าง Cat เนี่ยมันย่อมาจาก Category ครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นรุ่นของมันนั่นแหละครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนโทรศัพท์มือถือเลย ยิ่งเลขสูงก็เหมือนเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมา ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะยิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีขึ้นด้วย โอ้โห ลองดูวิวัฒนาการนี่สิครับ จากปี สองพันหนึ่ง ที่เราวิ่งกันที่ความเร็ว หนึ่ง กิกะบิต per second เผลอแป๊บเดียว ตอนนี้เราพูดถึงความเร็วระดับ สี่สิบ กิกะบิต per second กันแล้ว มันเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดไปเร็วมากๆเลยนะครับ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และนี่แหละครับคือเหตุผลที่เราสามารถสตรีมหนัง โฟร์เค หรือเล่นเกมออนไลน์ได้แบบลื่นปรื๊ดๆในทุกวันนี้ โอเค พอเห็นภาพรวมการพัฒนาแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับ มาดูกันชัดๆ เลยว่าสายแต่ละประเภทที่เรานิยมใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงบ้าง ตารางนี้สรุปมาให้ดูง่ายๆเลยครับ สังเกตจุดที่น่าสนใจนะครับ คือ Cat หก เนี่ยทำความเร็ว สิบ กิกะบิต per sec ได้ก็จริง แต่ดูระยะทางสิครับ ได้แค่ ห้าสิบห้า เมตรเองนะ ในขณะที่ Cat หก เอ ได้ความเร็วเท่ากัน แต่ลากสายได้ไกลถึง ร้อย เมตร เนี่ยแหละครับ คือจุดสำคัญที่ต้องเอาไปพิจารณาเลยเวลาเลือกซื้อ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ไอ้ค่าแบนด์วิดท์ที่มีหน่วยเป็นเมกะเฮิรตซ์เนี่ย มันก็เหมือนจำนวนเลนบนทางด่วนนั่นแหละครับ ยิ่งเลนเยอะ รถก็วิ่งได้เยอะ ข้อมูลก็เดินทางได้คล่องตัวไม่ติดขัด เพราะฉะนั้นสาย แคท แปด ที่มีแบนด์วิดท์ตั้ง สองพัน เมกะเฮิรตซ์เนี่ย โอ้โห มันคือซูเปอร์ไฮเวย์ดีๆ นี่เองครับ เมื่อเทียบกับสายรุ่นเก่าๆ ที่เป็นเหมือนถนนเลนสวนกันนะครับ กราฟแท่งนี่ยิ่งเห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่เลยครับ ดูความแตกต่างสิครับ จาก Cat ไฟว์ อี ไป Cat แปด นี่มันคนละโลกเลย ซึ่งประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลขนาดนี้แหละครับ ที่มันจำเป็นมาก ๆสำหรับใครก็ตามที่ต้องสตรีมมิ่งไฟล์ โฟร์เค หรือว่าโอนไฟล์งานขนาดใหญ่ๆบ่อย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่ความเร็ว มันยังมีอีก สอง คุณสมบัติที่สำคัญมาก ๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของ shield หรือตัวป้องกันสัญญาณรบกวน กับอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ผมว่ามันเจ๋งมาก ๆ เลย ที่เรียกว่า PoE ครับ คำถามคือ แล้วเราจำเป็นต้องใช้สายที่มีชิลด์ด้วยเหรอ คำตอบก็คือเอ่อมันแล้วแต่สถานการณ์เลยครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่เราจะเอาสายไปติดตั้งเนี่ย มีผลแบบสุดๆเลยทีเดียว สรุปง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าเราใช้ในบ้านหรือออฟฟิศทั่วไปที่ไม่ค่อยมีอะไรมารบกวน สายแบบ UTP หรือแบบไม่มีชิลด์ก็เพียงพอแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องเดินสายไปใกล้ๆเครื่องจักรในโรงงาน หรือใกล้สายไฟแรงสูง แบบนั้นต้องใช้สายที่มีชิลด์หรือ STP เลย ตัวชิลด์เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนเกราะ คอยป้องกันไม่ให้สัญญาณ INTERNET ของเราโดนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากวนจนเพี้ยนไปนั่นเองครับ มาถึงเทคโนโลยีที่ผมบอกว่าเจ๋งมาก ๆ Power over Ethernet หรือ PoE ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สาย LAN แค่เส้นเดียว แต่ทำได้ สอง อย่างพร้อม ๆ กัน คือทั้งส่งข้อมูล INTERNET แล้วก็จ่ายไฟให้อุปกรณ์ได้ด้วยในเวลาเดียวกัน โอ้โห มันเปลี่ยนโลกการติดตั้งอุปกรณ์ไปเลยนะครับ ลดความวุ่นวายเรื่องสายไฟไปได้เยอะมาก ๆ ดูตามตารางนี่สิครับ ยิ่งเป็นมาตรฐานใหม่ๆ ก็จะยิ่งจ่ายไฟได้แรงขึ้นเรื่อยๆ จากรุ่นแรกๆที่จ่ายไฟได้แค่พอเลี้ยงโทรศัพท์ มาถึงรุ่นใหม่ๆ อย่าง PoE plus plus เนี่ย จ่ายไฟได้เป็นร้อยวัตต์เลยนะครับ รองรับอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะขึ้นอย่างหน้าจอหรือแม้แต่แล็ปท็อปบางรุ่นได้สบายๆเลย ภาพนี้แสดงให้เห็นประโยชน์ของ PoE ชัดเจนเลยครับ เราสามารถติดตั้งอุปกรณ์อย่างกล้องวงจรปิดหรือ Access Point ในจุดที่ไม่มีปลั๊กไฟได้ อย่างเช่นบนเพดานหรือตามมุมอับต่างๆ ทำให้การติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้สะดวกขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันไปหลายเรื่องแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามารวบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วมาดูกันครับว่าสุดท้ายแล้ว เราควรจะเลือกสาย LAN แบบไหนให้เหมาะกับงานของเรามากที่สุด ถ้าใช้งานตามบ้านทั่วไปเลยนะครับ ดูหนัง ฟังเพลง เล่นโซเชียล ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ Cat หก คือคำตอบที่ใช่ที่สุด เป็นจุดที่ลงตัวมากๆ ความเร็วเหลือเฟือ ราคาจับต้องได้ และใช้งานได้ดีไปอีกหลายปีแน่นอนครับ คุ้มค่าสุดๆครับ แต่ถ้าเป็นสายเกมเมอร์ตัวจริง หรือคนที่ชอบดูสตรีมมิ่งแบบ โฟร์เค คมชัดที่แบบว่ากระตุกนิดเดียวก็ไม่ได้ แบบนี้ต้องขยับขึ้นมาอีกสเต็ปครับ เป็น Cat หกเอ หรือไม่ก็ Cat เจ็ด ไปเลย เพราะนอกจากความเร็ว สิบ Gigabit per sec ที่นิ่ง ๆ แล้วเนี่ย ค่าความหน่วงหรือ latency มันจะต่ำมาก ๆ ช่วยลดอาการ lag หรือกระตุกได้อย่างชัดเจนทำให้ได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดครับ ส่วนในมุมของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศขนาดเล็ก ไปจนถึงผู้ใช้งานระดับโปร ซี เอส แซด หกเอ คือตัวเลือกที่เหมาะมากครับ เพราะมันรองรับความเร็ว สิบ Gbps ได้เต็มระยะ ร้อย เมตร เหมาะมากกับการเชื่อมต่อระหว่างเซิร์ฟเวอร์กับคอมพิวเตอร์ของพนักงานทำให้มั่นใจได้เลยว่า เวลาส่งไฟล์งานใหญ่ ๆ หรือมีคนใช้เน็ตหนัก ๆ พร้อมกันเยอะ ๆ เครือข่ายจะไม่เกิดปัญหาคอขวดแน่นอน แล้วถ้ามองไปถึงอนาคตล่ะ หรือสำหรับงานที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ อย่างใน Data Center คำตอบเดียวเลยครับ Cat แปด แม้ว่าความเร็วระดับ สี่สิบ Gigabit per sec วันนี้อาจจะดูเกินความจำเป็นไปมากสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่มันคือการลงทุนเชิงกลยุทธ์เพื่ออนาคตครับ เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังจะมาถึง จำไว้เสมอครับว่า เครือข่ายของเราจะดีได้ ก็เท่ากับส่วนที่อ่อนแอที่สุดของมัน ต่อให้เรามีเราเตอร์เทพๆคอมแรงๆ แต่ถ้าใช้สาย LAN ที่ไม่ดี มันก็เหมือนคอขวดที่ดึงประสิทธิภาพของทุกอย่างลงมาหมด เพราะฉะนั้นการลงทุนเลือกสายให้ถูก ก็คือการทำให้แน่ใจว่าเราได้ใช้ศักยภาพของอุปกรณ์ทุกชิ้นอย่างเต็มที่นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ลองกลับไปดูที่บ้านหรือที่ทำงานสิครับ แล้วลองถามตัวเองดูว่าอะไรกันแน่ที่กำลังฉุดรั้งความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราอยู่ เพราะการเลือกสาย LAN ที่ใช่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วครับ แต่มันคือการปลดล็อกประสบการณ์ชีวิตดิจิทัลที่รวดเร็วและราบรื่นยิ่งขึ้น อย่างที่เราทุกคนควรจะได้รับครับ